กินข้าวแล้วปู เปิดปูกินข้าวเร็ว
เฮา
ข้าว
ปู
ปูกินข้าว
เอิ้นปูมากินข้าวเร็วๆปู
เฮา
ปู
เฮา
จ้า
จิเอา
โอ้
จี้อ่ำ
มันกินบ่ได้อย่าง
นี่
เอา พ่อนั่งนั่งเนี่ย
นี่
ฮะ
เชฟมาหาแม่
นั่งลง
ปิ้ง
กินไก่บ่
มา
กินอันไหนแม่แบ่งไว้ลูกเนี่ยนี่
แม่ที่แบ่ง
สวัสดีเด้อครับพี่น้องสวัสดีทุกคนครับผม
กินกินมาลูกมา
มา
อืม แบ่งแบ่งไก่ไว้ลูกกันเดี๋ยวมัน
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า แบ่งไว้ครึ่งนึงเลย
กี้อ่ำกี้อ่ำ
บ่ได้เอาถ้วยมาใส่
อ๋อ
อืม
นี่ไปเห็นหนู
กี้อ่ำ
หนูเอาไก่ไหม
ไก่ กินของมันไกลไปแล้ว
จ้ะ มาจ้าพี่น้องจ้าเอาไปใส่เบิด
จี้อ่ำจี้อ่ำนี่เนี่ย้
โอ แม่อุตส่าห์ปอกไว้
บอกให้แม่
เอาไปป้อนพ่อเบิด
ป้อนแม่ จี้อ่ำจี้อ่ำอยู่ อืมครับ อย่าภาษา กินหนังกินหนังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไก่
อ๋อเจ้า อืม
บอกมันแย่มันจะออกคายเลย
เนาะก่อนนึงว่ากินสตอ
จะว่าแต่บะคุ้งข่อยจืดบ่
คนตอนไหนย่างไก่งามบ่พี่น้อง เนาะ ย่างไก่ต้องย่างใจเย็นๆอืมเห็นบ่
งาม อืมมันใหญ่ สูบขึ้นพุ่นบ่
เราสูบ เราสูบอยู่สารบ่
เออ
มาถ้อยใส่ให้นั่น
เออ
สูบให้นะ <laughs> ถ้อยใส่
แล้วว่าเขาเจ้าเราปล่อยแล้วแล้ววะ
ฮะ
เขาเจ้าปล่อยแล้วแล้ววะ
ไปหนัง
บ่มีน้ำ สูบไปใส่ข้าวเหนียวแล้ววะ
มุดเข้าไปเอา
ปืด มึงก็ไปเอาสิ หลาก็อย่าเฮ็ดบาปพ่อหลายแม่ลูก
โอ้ หัวเราะอีก อย่าโยนนะ
อืมพอมันก็ย่างไก่แซ่บแต่ว่า โอเคเลยซ้ำนี่ บ่แห้ง
อย่างเพราะ
บ่แห้งโพดบ่ ไก่บ้านพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดมาเช้า แต่ว่าตาหน่อยมาย่าง เลี้ยงเลี้ยงปิ้งย่างนี่ยกให้ตาหน่อยเลย
นี่เดี๋ยวทออีกเส้นหนึ่ง เอาคือบ่มาเอา
ใช่
ทอนี่ หรือรอไปแล้ว ก็ห้ามนะ
มันเล่าไปแล้วบ่ สามเขาแล้ว
ท่อนี่ก็ใส่ได้แต่ว่ามันหนัก
แล้วจะใส่ปุ๋ยทีนี้พี่น้อง
น้ำบ่มี
น้ำบ่มี ถ่าก่อนจักหน่อย
แต่ก่อนน้ำหลายตอนวาน สูบน้ำหนี บัดนี้หาสูบน้ำใส่เขา <laughs> พ่อใหญ่นั่นดำนาแล้วหรือบ่ฟังพูด
อืม
ฮะ
เลาเก่งขนาดวะ เลาบ่ขึ้นบ่หยังเลย
เดี๋ยวจะไง
สองคนกับเมียเลาอะ จัก แบบบ่เซาเมื่อยบ่เซาห่มเลยอะ นาเลาบ่มีต้นไม้ซ้ำอะ จักเลาสิไปเซาหม้องใด
อืมเอา
อือ แม่สิเอาอกมัน
ตัวหน่อยจะไปช่วยงานศพ ช่วยงานศพ
เทิงงานศพเทิงงานบวชเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง มื้ออื่นงานบวชบ่พ่อ
อืม
นี่งานศพ แต่ว่ามื้ออื่นก็ส่งของปกติละพี่น้อง พี่น้องก็สั่งเข้ามาอีกจ้ะ มื้ออื่นก็ส่งของให้ปกติ
หืม ไล่ไก่นะลูกไปไล่ไก่ ไปไล่ไก่ ไล่ไก่เด้อ ไล่ไก่ เออพ่อ
พอแล้วลูก
พอแล้วมันเมียมันเมียมา จักไล่ไก่ผมเลยชี้ชี้ชี้
สะตอกินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บพี่น้อง เปียกคิดอยากแต่มื้อวานเนี่ยเว้ากับป้านวล มื้อเช้าป้านวลก็ตำบักหุ่งเดะ แต่ป้านวลซื้อมา ป้านวลว่าคิดอยากตำบักหุ่งนี่ซั้น เปียกก็เออเจ้าคือใจตรงกันกับข้อยแท้ซั้น
แน่ มันสิตกเลยลูก เอามานี่เอามานี่พ่อส่งให้ เอามานี่เร็ว นั่นปลาแดกปลาแดก ไปแล้ว เปล่ากินหลาย
เออ เข้าขึ้นหูดัง
ยัง เอาอย่างลูก มานี่มานี่พ่อมึงให้ ยัง เป็นอย่างจะให้ บอก ยังใส่ ลงเตียงอันนั้นขูดขาบ่ นี่ อืมเป่า อันนี้พ่อเป่าให้ ฮึ่มหาย ไป กินยัง ไป กินกินเลยกินเลยกินเลย
เอามาแม่หันมา
เอา ไป
โนโน
นั่ง นั่งใส่นั่งนี่นั่งนี่ อืมกะหัก นอนตื่นก็สวย เอาไปกัดแม่ยัง เป็นบ้าแล้วบ่ปะนี้ ฮะ ไม่หนังก็ไปกัด
เครียดว่าข้อยบอกว่าบ่ให้ขึ้น
กัดบ่เจ็บหรอก อืมเจ้า ขอโทษกัน
แม่เจ็บแม่เจ็บ
อย่าให้ลูกกัด
แม่เจ็บ
เอาประชดแล้วบัดนี้ เอาเอาเอาเป็นหยังเป็นบ้าแล้วเป็นบ้าแล้วเป็นบ้าแล้ว อยากนอนบ่ไป ไปไปไปเอาน้ำไปเอาน้ำมาเดี๋ยวพ่อส่งให้ น้ำแดงนะ
เอาแฟมาเอาแฟมา พ่อส่งให้เร็วๆ
กินกินนมแล้ว
เอาแฟมาพ่อส่งให้
มีหยังอยู่ในหันเลยนี่
เนาะ
เบิ่งดีเลย นี่ล่ะตำคาไว้ในนี่เอ้า ตำ พอออกแล้ว มีคาดอกคาเมื่อวานนี่เพิ่นตำ เลิกใส่หยังดอกเว้ย โคโลเคเลอยู่ แค่ว่าเป็นคน เป็นคนที่ตำบักหุ่งตำอิหยังบ่แซ่บพี่น้อง <laughs> บอกบอกบอกพี่น้องเลย แม่นบ่แม่
จืด
เรา เฮ็ดแนวกินทุกอย่าง แซ่บหมด แต่ว่าตำบักหุ่งกับตำบักอันนี้แล้ว แล้วทุเที่ยเราสิให้ตาน้อยตำเด้
อยากลองตำเบิ่ง เอาเพื่อเด็ดก็บ่แซ่บ
นี่เลยเราถึงบ่อยากตำไง ถ้าตำบักหุ่งตำเอ่อบักแตงตำบักถั่วมีแต่น้อยแต่น้อยตำเนี่ย แล้วก็ใส่